สวัสดีครับทุกคน วันนี้ผมจะมารีวิวแบตเตอรี่สำรอง Orsen E ยี่สิบเก้า ที่อยู่ในเครือเดียวกันกับ eloop ที่หลายคนคุ้นเคยกันดีครับ จุดเด่นที่ทำให้ผมตัดสินใจเลือกซื้อรุ่นนี้เลยก็คือเขาได้รับมาตรฐานมอกรับรองทำให้ผมมั่นใจในเรื่องความปลอดภัยและคุณภาพของการใช้งานครับ รุ่นนี้มาพร้อมกับความจุที่สูงถึง สามหมื่น มิลลิแอมป์ซึ่งถือว่าเยอะมากๆครับ สามารถชาร์จมือถือได้หลายรอบสบายๆ เรื่องพอร์ตเชื่อมต่อก็จัดเต็มครับ มีทั้งพอร์ต Type C และ ยู เอส บี เอ ถึง สอง พอร์ต ทำให้เรามั่นใจสามารถชาร์จอุปกรณ์พร้อมกันได้หลายเครื่อง ไม่ว่าจะเป็นมือถือ แท็บเล็ต หรือหูฟัง และที่สำคัญคือเขารองรับฟังก์ชันชาร์จเร็วด้วย ไม่ต้องรอนานให้เสียเวลา นอกจากตัวเครื่องคุณภาพดีแล้วในกล่องเขาก็ให้ของมาครบครันเลยครับ ไม่ว่าจะเป็นคู่มือการใช้งานที่ช่วยให้เราทำความเข้าใจในการใช้งานได้อย่างถูกต้อง ถุงผ้าที่ช่วยป้องกันตัวเครื่องจากรอยขีดข่วนเวลาพกพา และที่สำคัญคือสาย